สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาดูพี่ใหญ่อีกแล้วนะคะ ใครที่มองหารุ่นใหญ่ๆ100กว่าแรงม้าราคาเป็นกันเองนะคะเนเน่พามาดูแล้ววันนี้นะคะ เป็นจอห์นเดียร์นะคะ 6605 นะคะ หรือว่าจอห์นเดียร์118 แรงม้านะคะ 6 สูบนะคะ ลูกค้า 6 สูบนะคะนี่เลยนะจ๊ะ ใครที่อยากได้นะคะ รุ่นใหญ่แบบนี้นะคะ ไว้ใช้งานโอ้ยางสวยมากเลยยางสวยทั้ง 4 เส้นนะคะห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเกือบ 100%นะคะเป็นรถปีประมาณ 50 กว่านะคะ แต่ว่าสภาพสวยมากนะคะ ลูกค้าจอห์นเดียร์เนาะคันนี้นะคะพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีตำหนิใด ๆ เลยนะคะ สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ แนะนำสำหรับเถ้าแก่ไร่อ้อยเยอะๆนะคะ ใช้งานแบบว่าไร่เยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะไร่มันก็ได้นะคะ แต่ว่ามันคันใหญ่มากนะคะ118 แรงม้านะคะ เนเน่ให้ราคาอยู่ที่ 850,000 บาทนะคะ คันนี้จะไม่มีผานนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้จะไม่มีผานหลังเนาะจะมีเฉพาะใบมีดดันดินหน้าให้นะคะลูกค้าดูช่วงหลังนะคะ ดูช่วงหลังสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรั่วซึมเลยนะคะ แขนยกใหญ่มากนะคะ สามารถรองรับเครื่องปลูกได้หรือว่าเครื่องอะไรนะพรวนดินนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ตัวใหญ่ๆนะสามารถรองรับได้สบายเลยนะคะ สวยมากๆเลยใครที่สนใจคันนี้เนาะ 850,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพดีมากนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เนาะไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์อะไรนะคะ แต่ว่ารถสวยมากสามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจทดลองขับนะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่สาขาขอนแก่นเนาะสามารถโทรสอบถามเนเน่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ และอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ 0979691438 นะคะ 850,000 บาทนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานเนาะไม่มีรั่วซึมใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รถใช้งานได้ปกติเครื่องเกียร์ดีนะคะ สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากออกผ่านโรงงานนะคะธกส.สหกรณ์นะคะ หรือว่าอยากผ่านเงินสดในกระเป๋านะคะ รับรองว่าเนเน่มีส่วนลดให้ทุกคนเลยนะคะ มีส่วนลดให้ทุกคนรถสวยมากนะคะ ลูกค้า เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาชมสินค้าก่อนได้เลยนะคะ จอห์นเดียร์นะคะ 6605 นะคะ หรือว่า 118 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะ 6 สูบเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากและรถเครื่องดีมากนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรหรือแอดไลน์เบอร์โทร 0981255301 นะคะ 0979691438 นะคะ เบอร์โทรติดไว้ด้านล่างเลยเนาะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาชมนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ